ครับ วันนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะครับ โอ้ย มีโชค สองตัวแล้ว สามตัว สามตัวละ ตัวอื่นล่ะฮะ แง่วแง่วไม่เจอกันนานไม่เจอกันนาน ไว้เป็นไงไม่เจอกันนาน บุญหลายอยู่ข้างนอกนะครับบุญหลาย อยู่กับพี่สมหวัง บุญหลายอยู่หลังบ้านกับพี่สมหวัง บุญหลาย อยู่กี่ตัวเนี่ยฮะ พี่สมบูรณ์ไปไหนบุญหลายฮะ ไม่เห็นพี่สมบูรณ์เลย เฮ้ยใครวะ
อันนี้ ผู้ใดเป็นอ้ายเหรอ
หลาน้อย นี่หลาน้อยมาเจนฮะ
เจน
นี่หลาน้อย
น้องผู้ใด ไอ้นนท์ลูกหลานนท์
เออ
บ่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 ฮัก
บ่มันบ่ฮัก
บ่
เนี่ยห้องนะลูกหลาน
กินแล้วฮะ
บักร้ายหนึ่งนี่
หิวเขาหิว
มาแล้วนะครับพี่สมบูรณ์ มาค่ำเลย น่าจะไปเที่ยว เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
คนเก่งแดงเก่งคือ
ซอแล้วครับ